สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำกุ้งผัดเม็ดมะม่วงนะครับให้ทุกคนเห็นว่า ทำยังไงครับ ผมนี่ใช้กุ้งตัวใหญ่นะครับ กุ้งเชบ๊วยนะตัวใหญ่นะ กุ้งอ่ะ เชบ๊วยจะดีกว่ากุ้งแช่แข็งที่เราซื้อจาก ตลาดเห็นไหมครับกุ้งของผมนี่ประมาณสิบ สิบห้าถึง เอ่อสิบแปดตัวโลนะฮะกุ้งตัวใหญ่นะครับผม อ่าวันนี้ผมก็ใส่ขึ้นช่าย นะมี หอมใหญ่แล้วก็ต้นหอมผักพวกนี้อยู่ที่เราเนาะใส่ไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับผมอย่ามีเม็ดมะม่วงมีพริกอ่าเม็ดมะม่วงนะครับผม พริกนะพริกขี้ฟ้าแห้ง พอดีวันนี้มาทำอาหารสำหรับยี่สิบ สองคนยี่สิบห้าคนเพราะฉะนั้นของก็เยอะหน่อยนึงนะครับผมอ่าในนี้นะดูในครัวอันนี้ในครัวผมนะครับอ่าวันนี้มีอาหารหลายอย่างอยู่ มีไก่ไก่ผัดเชฉวน มีซุป ซุปกระเพาะปลา นะครับมีผัดหมี่นะผัดหมี่นะครับผมนี่ ผัดหมี่ ใส่แฮม แต่วันนี้จะมาสอนอทำกุ้งผัดเม็ดมะม่วงง่ายๆนะทำผัดในบ้านเรานะครับผมไม่ยากไม่ยากง่ายมาก กุ้งเราซื้อจากตลาดมาเราก็ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็ผ่าล้างมัน นะครับผ่าล้างนะฮะ ผ่า ผ่าล้างเพื่อจะให้มันสุกง่ายขึ้นแล้วก็บานออกมันจะได้สวยเนาะ หลังจากนั้นเราก็ล้างให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดเราก็ รอให้สะเด็ดน้ำนะสะเด็ดน้ำเสร็จเราก็หมักด้วย นะครับอของของหมักนี่ นะ มีน้ำตาล มีเกลือนะครับมีคะน้อนะครับผมอ่าอันนี้เป็นน้ำหมักของหมักนะครับ หมักเสร็จทิ้งไว้สัก สิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็ได้ เราก็ใส่แป้งนะครับผม แป้งใส่นิดหน่อยนะแป้งข้าวโพดถ้าไม่มีแป้งมันฮ่องกงปกติโรงแรมจะใช้แป้งมันฮ่องกงถ้าไม่มีเราก็ใช้แป้งข้าวโพดนะฮะใส่เข้าไปนะครับผมอ่าคลุกใส่เข้ากันนะจะใส่ไข่ขาวก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมอ่าของพวกนี้ไม่ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้มน้ำร้อนลวกกุ้งก่อนนะตามโรงแรมหรือภัตตาคารเนี่ยเอ่อจะใช้วิธีนี้ก่อน นะครับลวกแต่อยู่บ้านจะทำวิธีนี้ก็ได้นะครับผมลวกให้มันสุกประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วค่อยมาทอดน้ำมันอีกทีหนึ่งแล้วเข้าไปผัดอ่ามันจะแตกต่างกันครับผมอ่าความเอ่อหอมหรือความสดของกุ้งมันจะแตกต่างกันครับอ้าวน้ำร้อนแล้วครับผมเราใส่กุ้งลงไปนะครับ อ่า นะครับ ถ้าที่บ้านมีน้ำแข็งเราก็เตรียมน้ำแข็งไว้ถ้าไม่มีก็ เดี๋ยวลวกไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปเช็ดล้างน้ำเย็นนะครับอ่า เรารอรอแป๊บหนึ่งรอให้มันสุก นะครับเห็นไหมฮะกุ้งมันจะพองขึ้นนะฮะกุ้งหมักมันจะพองขึ้นนะครับผมอ่าเราก็เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำเย็นอ้าวเราก็จะปล่อยน้ำเย็นเพื่อจะให้กรอบกรอบแล้วก็กุ้งเก็บความสดนะ ให้มันเย็น อ่า เวลาเราทำอะไรจะเร็วขึ้นอ่าอันนี้คือการทำงานของอ่าภัตตาคารหรือโรงแรม นะครับ เห็นไหมครับกุ้งของเราเห็นไหมมันจะเงามันก็ยิ่งดึงกรอบนะฮะกรอบแต่ยังไม่สุกนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผม เดี๋ยวเราจะทอดน้ำมันก่อนผัดนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูดูกันนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้เราจะมาทอดกุ้งกันนะครับผม อ่ากระทะร้อนๆใส่น้ำมันนะครับ นะเดี๋ยวน้ำมันร้อนๆแล้วก็ใส่กุ้งลงไปนะครับ อ่าน้ำมันร้อนแล้วเราใส่ลงไปเลย อ่า อันนี้ทอดให้มันกรอบขึ้นแล้วก็ให้มันรัดตัวกุ้งจะไม่เละเวลากินกุ้งขึ้นมามันจะได้แบบ เอ่อเป็นคำ นะโอเคแล้วเอาขึ้นเลยครับผม อ่ารอบสองกุ้งมันเยอะนะฮะรอบสอง นะครับผม เราทอดสองรอบอ่า เห็นไหมฮะเห็นไหมกุ้งมันจะสวยเห็นไหมกุ้งสวยมากเห็นไหมครับน้ำมันเทออกแล้วกระทะมันก็จะไม่ติดนะฮะ ตอนนี้เราคั่วกระเทียมก่อน นะคั่วให้หอม กระเทียมนะครับผม คั่วให้หอมแล้วค่อยใส่ต้นหอมกับหอมใหญ่ลงไป นะไม่ซีเรียสใครจะใส่อะไรก็ได้นะครับพริกแดงพริกเขียวจะใส่ลงไปด้วยก็ได้นะครับอ่า เห็นไหมครับเห็นไหมครับอ่าเรา นะ เราใส่เหล้า ขาดไม่ได้นะเหล้า นะครับผม อ่า เราเริ่มปรุงด้วยซอส ซอสของเราอ่าปรุงแล้วเนาะมีจิ๊กโชว์ มีอ่า มีน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มี ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วดำแล้วก็ชิมดูรสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดถ้าจะเผ็ดนี่ก็เพิ่มพริกเข้าไปนะครับ แล้วเราใส่ซอสลงไปแล้วก็ผัดนะ ซอสลงไปผัด อ่าเดี๋ยวเราจะใส่แป้งข้าวโพดไปหน่อย อ่านี่ฮะแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดไปหน่อยนะครับ อ่า ให้มันเคลือบไว้ ให้ซอสกับกุ้งอยู่ด้วยกันอุ้มเอาไว้นะครับ นะ อ่าเดี๋ยวเราตามด้วยน้ำมันงา นะ แล้วก็ ครับผมอ่าเราตามด้วยน้ำมันงา นะครับอ่าเป็นอันเสร็จสิ้น นะครับผมอ่า
มีไหม ต้องเลยครับยี่สิบหกจานไม่ต้อง
อ่าเราก็เอาเม็ดมะม่วงโรยข้างๆเพราะว่ามันเป็นอาหารตกครับผม
ไม่ต้องแยกว่าธรรมดา
นะพริกก็ไม่ได้ผัดรวมกัน
ลงจะขาดหรือจะเกินที่กุ้งนับยังไงนี่
แต่ถ้าว่าเราอยู่ที่บ้านเราก็ผัดรวมกันเลยได้นะครับ
เออก็คือผมจัด
ผัดรวมกันได้เลย นี่วันนี้อาหารตก นะมีไก่ผัดเชฉวนกุ้งผัดเม็ดมะม่วง นะครับ
พูดพูด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ